วันนี้มาเยี่ยมชม Montana Farm ที่ วังน้ำเขียวโคราชนะครับ ทางแรกก็ซื้อผ่านเข้าชมสิบบาทครับ ครับตอนนี้ก็เข้า Montana ครับอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวตำบลไทยสามัคคี คนละห้าสิบบาทชาวต่างชาติห้าสิบนะครับ นี่ครับ มีสัตว์นำเข้าด้วยต่างๆโอเค อันนี้ซื้อเรียบร้อยแล้วครับนี่อันนี้แจกไหมครับ อ่าอันนี้มีโบชัวนะครับ โอ้ ขึ้นมาตั้งแต่สิบปีที่แล้ว ไปดูก่อนข้างในเปลี่ยนสภาพวันนี้วันที่สิบสองสิงหาคมเจ็ดครับ วันนี้มันแม่แห่งชาติเลยครับพาแม่มาเที่ยวแม่ถือกล้องครับนะครับ อ๋อ นี่ที่พักมีสวนพิเศษนะ มีที่พักไหมครับ มาไปดูกัน ถ่ายรูปหน่อยครับ ถ่ายตรงนี้ตรงนี้ครับ อ่าวิดีโอในตัวนะ
หนึ่งสองสาม
ครับก็ถ่ายรูปเสร็จมีเสียงเพลงคอเบาๆไปกันเลยครับนี่มีอย่างหนึ่งห้ามนำสุนัขเข้าเลย
อาหารเครื่องดื่ม ห้ามเอาอาหารเครื่องดื่มเข้า
อ๋ออันนี้น่าจะได้ป่ะนี่ไปดู โอ้อันไหนครับตรงนี้ครับสวย ครับสวย ถ่ายตรงนี้ครับสวยมากครับถ่ายเลยกว้างเลยครับ ครับสวยครับสวยครับสวย สีสัน นี่ขายมีคาเฟ่เลยมอนตนา มีอาหารคาเฟ่นี่ สิบบาทต่อหนึ่งจาน
บัตรมีส่วนลดค่าอาหารด้วย
อ๋อบัตรมีส่วนลด สิบบาทต่อหนึ่งจาน มีเค้กมี ฮะ โซดาอ๋อตามนี้ครับ โอเคมีไอติมด้วยโอเคแล้วค่อยกลับมา มีสเต็กด้วยครับสเต็ก อ่ะตอนนี้ครับตอนนี้ภาพฉายเต็มเลย สวย นี่ครับสวย มาถ่ายรูปครับมุมถ่ายรูปสวย นี่สวยครับ เกะเพรา นี่ ข้าวไอติม อร่อย แบบนี้เหรอ <laughs> ของกินของฝากครับ โอ้ มาก่อนนี่พา ลูกหลานเด็กๆมาเที่ยวได้นะครับ เหมาะกับเด็กเลยครับเนี่ยสวยมาก ตัวหนึ่งเป็นไฮไลท์คือทาสีแดงเนาะ เขียวแดงอะไรที่มัน แป๊ดแป๊ดนะแล้วก็ตัดกับสีของต้นไม้ กับมันแบบ มันว้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นี่หาทะเลครับอันนี้เลยอยู่นี่เลย โอเคครับแต่ละจุดสวยครับ ผมเดินไปนี่แหละ Montana Farm ว้าว เพราะหน้าหนาวเนี่ยครับได้พานักเรียนมาหน้าหนาว โอ้โหสวยมากปลูกลงไม้ นี่ก็อันนี้ก็ยังมีเพราะน้ำเขียวมันเย็นๆเลย ต้นซาเวียบลูซาเวีย จะกระจาย ซ้อนนะครับนี่เป็นต้น กระดุมทองด้วย ถ้าจำผิดขอโทษครับ ตรงไม้ก็ปลูก เด็กมาดูได้ เอ่อ มาดูไอเดียไปปรับสวนเจ้าของก็ได้เนี่ยเผื่อใครสนใจเนี่ย ดูป้ายก็ดูน่าน่าสนใจเก๋ดี ประมาณนี้ครับ อ๋อไปได้ มี อาหารแพะนี่น่าจะเป็นฟาร์ม ตรงนู้นจะเป็นฟาร์มเมื่อกี้อะไรนะมีสัตว์ นำเข้าพวกอะไรอิมพาลา
อัลปาก้า
ปากกา อะไรสามสี่อย่างเมื่อกี้แต่เสียอีกห้าสิบบาท ผมยังไม่เข้าไปชะโงกดู <laughs> ก็เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆนะครับ ขออีกอีกสักรูปครับ มองเห็นข้างในเลยครับ ซื้อใบครับ คือ ประมาณนี้ครับ น่าจะดูเสียไป มันมีจุดสวยงาม ภูเขาวังน้ำเขียวรอบๆเขียว ถนนสามสี่เขียวมาก ห่างจากถนนสามสี่ประมาณโลเดียวเข้ามาหนึ่งกิโล พักผ่อนหย่อนใจ ประมาณยามเย็นสี่ห้าโมงเย็นเนี่ย น่าจะโอเคหกโมงเย็นเนี่ย น่าจะโอเคเขาปิดกี่โมงไม่ได้ดูเมื่อกี้ เขาปิดกี่โมงนะ เขาบอก อ๋อลดเครื่องดื่ม สเต็กลดได้ ลดอะไรกัน อันนี้เข้าเข้าบัตรชมเนี่ย ลดได้แต่ถ้าซื้อก็ลดราคาประมาณนั้นนะ <laughs> เอาละอันนี้โอ้ ครับพาตากล้องมาทาง มา มารีแลกซ์ครับ Montana Farm ครับ สวยครับขอบคุณครับ โอ้ อืมขจัดได้ดีครับ ต้องรดน้ำอยู่ตลอดนะแต่ช่วงนี้หน้าฝนครับวันนี้วันที่สิบสองสิงหาคมหกเจ็ดครับ องุ่นหรือเปล่าน่าจะเป็นองุ่น ผมก็ เกมโซน นี่พาเดินชมครับเผื่อใครอยาก มา ลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับ มีหลักไฮโดรโปนิกด้วยครับ ปลูกในน้ำนะครับนี่เกมโซน ครับสวยครับ แล้วไปครับแล้วก็จะมีสัตว์ สัตว์สูง เสียก็ตั้งค่าเข้าอีกหน่อยหนึ่ง ครับ โอเคพาลูกหลานมาเที่ยวกันนะครับ Montana Farm วังน้ำเขียว ไทยแลนด์สวัสดีครับ นี่สิบสองสิงหาคมครับ ฮู้เราอยู่ที่ Montana Farm วังน้ำเขียวโคราชนะครับสิบสองสิงหาคมหกเจ็ดครับ มีสเต็กมีการจัดสวนสวยงามครับ ภูเขาเทือกเขาครับ มีสัตว์ต่างประเทศด้วยครับโอ้ มาเที่ยวกันนะครับพาเด็กมาเที่ยวด้วยครับสวัสดีครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
มาชม ห้องน้ำครับ สวยมากครับที่ Montana Farm ห้องน้ำคนพิการ หญิงชรา มี ทางเดินไปครับ ส่วนนี้ของคนปกตินะครับ อืม สวยมาก อืม อืม เลยครับ ของผู้หญิงนะครับของผู้ชาย ครับ ชมห้องน้ำนะครับ ครับ สวัสดีครับ มาเที่ยวครับอะไร นะครับทางขึ้นทางลงครับ สวยครับ มาชม ห้องน้ำครับ สวยมากครับที่ Montana Farm ห้องน้ำคนพิการ หญิงชรา มี ทางเดินไปครับ ส่วนนี้ของคนปกตินะครับ อืม สวยมาก อืม อืม เลยครับ ของผู้หญิงนะของผู้ชาย ครับ ชมห้องน้ำนะครับ ครับ สวัสดีครับ มาเที่ยวครับอะไร นะครับ ทางขึ้นทางลงครับ สวยครับ ครับ ครับมารีวิวดู มารีวิวดูครับผมภาษาโคราชครับตอนนี้อยู่วังน้ำเขียวโคราชบ้านเองอยู่ที่แหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งชื่อพัน Montana Farm วันนี้พามากินไอติมครับ <laughs> อยู่บริเวณโซนขายสเต็กนะครับร้านสเต็กครับ อ่าแล้วก็ เดี๋ยวทางเข้า เอ่อขอค่าก่อนเข้ามานะเสียห้าสิบบาทค่าชมพาลูกหลานเดินเที่ยวนะสวยครับสวยมาก ครับมีแกะ มีแกะ ชมดามีของฝากมีอะไรนะ แต่มีสัตว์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 ต่างประเทศด้วยผม ผมไม่รู้อันนี้มาคุยเรื่องไอติม <laughs> ผมชอบกับไอติมในอะไรนะ ทุเรียนเลยเนาะ หอมครับกินที่ไรก็อร่อย <laughs> ที่ไรก็อร่อยครับอันนี้อันหนึ่งคือ นี่ของตากล้องครับช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะ อันนี้ก็มากิน ถ่ายรูปนะครับ
สวีทช็อกโกแลต
อ่าเสียอะไรครับหนึ่งสอง ครับอันนี้วันที่สิบสองสิงหาครับก็ พาแม่ครับมากินไอติม <laughs> พาคุณแม่แม่ของลูกกับตากล้องครับ อ่าก็มาเที่ยว คือมาดูไอติมแบบไอติมยี่ห้อ เอเต้
เอเต้
อี ที อี เคยกินเนี่ยอร่อยครับเลยติดใจ หกสิบเก้าบาทครับแต่สำคัญคือมันมีช้อนเนาะ ช้อนแบบอยู่ข้างในนะ <laughs> เป็นแบบนี้ ก็แกะมาดียังเลยครับเป็นก็เลยผมก็ว่ามันนวัตกรรมเนาะ
โฮม
อ่าเป็น homemade ทั้งเลย homemade อร่อยครับคือมันเป็นนวัตกรรมในการ เก็บช้อนเนาะนะครับอ่า ผมจะดูว่ารส คือกินเท่าไรก็อร่อยครับทุเรียน <laughs> คนคลั่งทุเรียนคนบ้าทุเรียน <laughs> อืม อืมหอมครับหอม <laughs> หอมตากล้องหิว <laughs> อืมขอชิมตากล้องหน่อย ก็อร่อย <laughs> แต่กินไม่บ่อยนะ <laughs> เดือนนึงกินสักทีอะไรเงี้ย ไปมาบุเดียน้ำตาล ครับ ครับ ก็อร่อยครับดีอ่ะ อืมชอบครับ กาแฟกาแฟดำ เข้ากันครับ <laughs> ครับ เอ่อ Montana Farm ก็อยู่ เอ่อ พอตลาดไทยสามัคคีเนาะ จะมีช่องทางขึ้นมา คือไม่ต้องออกถนนสามศูนย์สี่เนาะ มันหักมาประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับเข้ามานะครับ ก็ ง่ายๆครับทาง ทางทางสะดวก เป็นปูน นะครับก็มีที่จอดกว้างครับทางกว้าง ก็เอาวางกันมาเดี๋ยวอันนี้มารีวิวกินอันนี้เดี๋ยวดูลูกหลานลองดูตากล้อง ลูกหลาน มาเที่ยวเต็ม ครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ วันนี้วันแม่แห่งชาติแล้วก็ขอให้ คุณแม่มีความสุขทุกคน <laughs> ครับโชคดีมีตังค์ใช้ครับครับอันนี้อยู่อำเภอวังน้ำเขียวโคราชนั่นเอง Montana Farm สวย ครับ